ตรงที่พวกนายยืนอยู่เมื่อกี้
เสียง โอ้ดูมัน ขนาดดูเหมือนกับไม่นั่นเนาะม้วนลงเลยดู โอ้ยเนาะ นิดนึงเด้อแป๊บนึง แข็งมากนิดนึงเด้อ
เจ็บ
นิดนึงนิดนึงโอเค แบบมันไอ้นี่เลยอ่ะ คือเล็บมัน ไอ้เนี่ยมันม้วนลงเข้าไปในเนื้อเลย
ใช่
ให้คนอื่นตัดก็ไม่รู้ใจเท่าเนาะ
อืม
แข็งมากนิดนึงเด้อ คือมันม้วนลงไปเลยนิดนึง ดูดิความม้วนของเขาอ่ะ มันม้วนข้างในนู่นนะ
อืม
นิดนึง
เจ็บโอ้ย
นิดนึงจ้ะ นิดนึง นิดนึงนิดนึงโอเค
อืม
ถ้าตัดได้แล้วก็แล้ว ตัดไม่ได้ ซีดเลยอ่ะ ปวดมันมีหนังนิดนึงเด้อ
เจ็บ
นิดนึงจ้ะ เข้าใจอยู่เอาไว้มันก็จะปวดไปกว่าเดิมอีก
อืม
โล่งแล้ว เบาแล้วใช่ไหม คือแบบมันหนวความม้วนของเขามันลงเข้าไปข้างในเลย นิดนึงนะเจ็บเล็บตุ๊กนิดนึง คือมันลึกมากอ่ะมันเข้าไปในเนื้อเลย
ใช่ใช่เล็บมันไม่ได้ทำ
เล็บมันแบบ ม้วนลงไปข้างในเลย แล้วเล็บแข็งมาก นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ โอ้ยแข็ง ความแบบที่แบบ เนี่ยดูดิมันแทงเข้าไปในเนื้อใต้เลยนะ เนี่ยตรง ถ้ามันอยู่ข้างบนบนมันก็ยังจะมองเห็นนะ นิดนึงเด้อ แล้วเล็บเป็นเล็บที่หนามาก แข็ง ดีนะข้างนี้มันไม่เขียวเนาะ เนี่ยดูดิมันม้วนลงไปข้างล่าง เล็บมันจิกเข้าไปในเนื้อข้างในนู่นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ ที่สุดเลย เออ
โอ้
นิดนึง
ย
โอเค คือแบบ อื้อหือ โล่งเลย
อืม
ดูดิ ข้างในหนังเขียวหมดเลย โล่งเลยใช่ไหม?